ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิดบ้านคนดัง เปิดคฤหาสน์สุดหรู สองร้อย ล้าน เชน ธนา ก่อนเจอคดีกล่าวหาฉ้อโกง เจ็ดสิบเก้า ล้าน พร้อมประวัติเจมส์ กณิกา ภรรยาเชน ธนา ดีกรีนางงาม สละโสดพร้อมสินสอด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้าน เปิดคฤหาสน์สุดหรู สองร้อย ล้าน เชน ธนา เคยเปิดบ้านออกรายการดัง ก่อนเจอคดีกล่าวหาฉ้อโกง เจ็ดสิบเก้า ล้าน เล่าเรื่องราวความเชื่อลึกลับ จนได้เป็นเจ้าของบ้านหรูริมทะเลสาบ เป็นโครงการบ้านหรูสไตล์ยุโรปที่รายการตีท้ายครัวช่องสามเคยเข้าไปถ่ายทำรายการ เปิดคฤหาสน์สุดหรูริมทะเลสาบของเชน ธนา รายการออกอากาศเมื่อมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บ้านหรูตกแต่งโทนสีอ่อน มีพื้นที่กว้างมาก พร้อมทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีบ่อปลาคาร์ฟใหญ่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายด้วยความเป็นสายมู บ้านราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน รวมมูลค่าตกแต่งภายในแล้ว น่าจะสูงถึง สองร้อย ล้านบาท เชน ธนาเผยในรายการว่าตอนกลางปี ห้าเก้า ยังขายของไม่ได้ร้อยล้าน ยังไม่สามารถซื้อได้ก็ท้อเพราะภรรยาชอบ แล้วช่วงชีวิตต้องสู้หลังวงบอยแบนด์แตก ต้องหอบข้าวกองไปกินประทังชีวิต ทั้งเผยมีเรื่องราวความเชื่อ มีซินแสเข้ามาเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้ ซึ่งมีการบอกว่าเจ้าที่บ้านหลังนี้รอเจมส์ภรรยาของเชนอยู่ เพราะเจมส์คือพี่สาวเมื่อชาติที่แล้ว เชนตั้งใจทั้งบนทั้งขอจนได้บ้านหลังนี้มา เปิดประวัติเชน ธนาจากนักร้องสู่นักธุรกิจ หนึ่งพัน ล้าน เชน ธนา หรือเชน ธนาไตรฉัตร ภูโชคอนันต์ เป็นอดีตนักร้องวง Nice to Meet You และศิลปินเดี่ยวจากค่าย อาร์ เอส ซึ่งนอกจากผลงานเพลงแล้วยังมีผลงานการแสดงอีกหลายเรื่อง ในด้านการศึกษาเชน ธนาจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนทิวไผ่งาม ระดับปริญญาตรีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เชนเปลี่ยนชื่อและนามสกุลใหม่จากเชน ธนา ลิมปยาระยะ เป็นเชน ธนาไตรฉัตร ภูโชคอนันต์ พอบวกลบตัวเลขแล้วลงตัวเสริมเรื่องบารมีเงินทอง รวมถึงอยากตั้งต้นวงตระกูลใหม่ เพราะที่ผ่านมาเจออุปสรรคล้มลุกคลุกคลานมาไม่น้อยจนกว่าจะมาทุกวันนี้ ชีวิตครอบครัวของเชนคบหาดูใจกับเจมส์ กาญกัลยา รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ เข้าพิธีแต่งงานวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันมีลูกชายและลูกสาวด้วยกัน ห้า คน ธุรกิจเชน ธนา ล้มลุกคลุกคลานก่อนมาปั้นแบรนด์อามาโด ช่วงระหว่างที่เชนเป็นศิลปินก็ได้เข้าสู่วงการการทำธุรกิจในวัยเพียง สิบเก้า ปี ด้วยการเปิดร้านขายของ gift shop จากเกาหลีชื่อซอนมนปังที่สยามสแควร์ซอยสองก่อนจะปิดลงไป ต่อมาเชนในวัย ยี่สิบ ปีเปิดธุรกิจเสื้อผ้าที่ประตูน้ำ แต่ด้วยเหตุการณ์ทางการเมืองทำให้ธุรกิจต้องปิดตัวลงไปและต้องแบกหนี้สินกว่า ห้า ล้านบาท ส่งผลให้ยังคงต้องมุ่งมั่นทำงานในวงการบันเทิงต่อไป เชนเริ่มหันเข้าสู่วงการทำธุรกิจออนไลน์ เริ่มจากการนำสินค้าเช่น ตุ๊กตาและใบสำรองเข้ามาขาย จนมียอดขายที่ดีก่อนจะผันตัวมาทำงานประจำในตำแหน่งเป็นพนักงานฝ่ายการตลาด และมีผลงานดีเด่นจนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด และประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทชื่อดัง เชน ธนาเข้าสู่ธุรกิจอาหารเสริมอามาโด เปิดรายได้หลักพันล้าน เชนเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองภายใต้บริษัทชื่อว่าอามาโดกรุ๊ปจำกัด เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน สี่สิบสาม ล้านบาท ดำเนินธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในหมวดสุขภาพและความงาม สำหรับแบรนด์อามาโดมีกระแสตอบรับจากลูกค้าที่ดี เคยทำรายได้รวมสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท เปิดเส้นทางชีวิตเชน ธนาจากบอยแบนด์ทะยานสู่เจ้าของบริษัทพันล้าน ปัจจุบันนี้เชน ธนาได้ผันตัวไปทำธุรกิจส่วนตัว โดยมีธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าเพื่อสุขภาพ ที่มียอดขายสูงถึงหลักพันล้านบาท โดยเจ้าตัวเคยเล่าว่าตอนเรียนที่มหาวิทยาลัยเคยทำธุรกิจร้านกิฟต์ช็อปจากเกาหลีที่สยามสแควร์ แต่จากเหตุการณ์ทางการเมืองเลยหยุด และตัดสินใจไปขายเสื้อผ้าแฟชั่นที่ประตูน้ำก็ไม่สำเร็จ เงินเก็บทั้งหมดไม่เหลือ ติดหนี้ที่โรงงาน สาม ล้านบาท ในช่วงนั้นลำบากสุดๆ เห็นว่ามีข้าวกล่องตามกองถ่ายที่ไปถ่ายแบบ เลยเอาข้าวกล่องและน้ำแพ็คมาอุ่นกินประมาณเดือนหนึ่งเพื่อประทังชีวิต ในตอนนั้นไม่กล้าบอกใครเพราะอาย ชีวิตเชน ธนามาดีขึ้นเมื่อทำงานที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนพบโอกาสเจอภรรยา เพราะคลินิกไปเป็นสปอนเซอร์เวทีนางงาม เจอเขาก็ถือเป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน สร้างเงินและได้พบกับแฟนสาวเจมส์กาดกัลยา และตกลงแต่งงานในที่สุด ก่อนที่ในเดือนมีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เชน ธนาตัดสินใจเปิดบริษัทอามาโดกรุ๊ป จดทะเบียน ยี่สิบ ล้าน ด้วยทุนจดทะเบียน สี่สิบสาม ล้านบาท จนประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจพันล้าน ก่อนที่ล่าสุดเชน ธนาตกเป็นข่าวดัง ตอนนี้มีเรื่องราวพัวพันคดีฉ้อโกง กับผู้ผลิตสินค้าหลายราย เปิดประวัติเจมส์กณิกาภรรยาของเชน ธนา สาวสวยนอกวงการ ดีกรีรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ชีวิตรักมาราธอนกว่า สิบ ปี ต่อยอดธุรกิจอาหารเสริม สร้างครอบครัวอบอุ่นมีลูกด้วยกันถึง ห้า คน เจมส์กณิกาภูศรีภรรยาสาวนอกวงการของเชน ธนาไตรฉัตร อดีตบอยแบนด์ดังวง Nice to Meet You ซึ่งทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันอย่างยาวนานเป็นเวลากว่า สิบ ปี เจมส์กณิกาภรรยาของเชน ธนาไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ยังมีความสามารถรอบด้านอีกด้วย โดยมีตำแหน่งการันตีเป็นถึงรองอันดับหนึ่งเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันสิบสาม ทั้งยังพ่วงตำแหน่งขวัญใจชาวปัตตานี เรียกได้ว่าไม่ได้มีแค่ความสวย แต่ยังมีบุคลิกภาพ รวมถึงการวางตัวและทักษะในการสื่อสารเป็นเลิศ จนได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการและเพื่อนๆในกองประกวด จึงไม่แปลกใจที่หนุ่มหล่ออย่างเชน ธนาจะออกมาเปิดใจว่ารู้สึกตกหลุมรักเจมส์ตั้งแต่แรกพบ จุดเริ่มต้นความรักของเจมส์และเชนเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เธอเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในปี สองพันสิบสาม ในขณะนั้นเชน ธนาได้มีบทบาทเป็นฝ่ายบริหารของธุรกิจคลินิกเสริมความงามชื่อดัง ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ให้กับการแข่งขันในปีนั้น เมื่อได้พบกับเจมส์ เชนก็โดน damage ความน่ารักบนสวยเข้าอย่างจัง จนรู้สึกชอบในทันที หลังจากนั้นเมื่อได้มีโอกาสได้พบกันตามงานต่างๆ ฝ่ายชายจึงเริ่มเข้าหาเพื่อสร้างความสนิทสนมมากขึ้น จากนั้นเมื่อได้เรียนรู้กันมาสักระยะหนึ่ง ทั้งคู่ก็ตัดสินใจเป็นแฟนกันและได้คบหากันอย่างยาวนาน ต่อจากนั้นเชนและเจมส์มีการจัดงานแต่งงานขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยฝั่งเจ้าบ่าวทุ่มไม่อั้นเฉลิมฉลองความรักมาราธอน ซึ่งสินสอดนั้นมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้าน เป็นเครื่องยืนยันความรักครั้งนี้ให้กับครอบครัวฝ่ายหญิงได้สบายใจว่าจะเลี้ยงดูลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดี บทบาทของเจมส์กณิการ์ในตอนนี้จึงต้องรับศึกหนักไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ผู้หญิงที่เก่งรอบด้านอย่างเธอก็ยังสามารถจัดการหน้าที่ทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ทั้งบทบาทของภรรยาที่ต้องช่วยเชน ธนาดูแลธุรกิจ และบทบาทของคุณแม่ลูกห้าที่ต้องแบ่งเวลามาเลี้ยงดูลูกน้อย แต่ก็ยังจัดสรรเวลาในการดูแลตัวเองให้สวยเป๊ะไม่เปลี่ยนแปลง สมมงรองหนึ่งแกรนด์ไทยจริงๆ ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้คือ หนึ่ง การที่เราจะลงทุนทำธุรกิจอะไรควรตรวจสอบให้แน่ชัดละเอียดเสียก่อนครับ สอง การที่จะขายสินค้าอะไรควรตรวจสอบคุณภาพของสินค้านั้นให้แน่ใจว่ามีคุณภาพและปลอดภัย สาม การที่จะลงทุนทำธุรกิจกับใครควรตรวจสอบความมั่นคงทางการเงินหรือไม่ เพื่อไม่ให้เกิดการฉ้อโกงเกิดขึ้นภายหลังเหมือนกับกรณีนี้ครับ ดูคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราจะพาไปเปิดบ้านคนดังท่านใดโปรดติดตามชมคลิปต่อไปครับ